สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับทุกคนเลยนะคะ มื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบสองเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้า เวลาวันวันเวลาก็ใกล้ก็มาสุมือสุมือเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มอีกแล้วใกล้อีกแล้วมื้อนี้ยี่สิบสองแล้ว <laughs> อีกจักหน่อยก็ยี่สิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบก็หนึ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ใกล้ก็มาทุกมือทุกเว้น ตัวเลขก็ได้ อืม วันนี้ก็ได้ตัวเลขมาจาก ปูห้าเจ็ดแปดเด้อพี่น้อง ปูห้าเจ็ดแปดให้มาแล้วค่ะ สูตร สี่ตัวห้าตัวของสาวดำก็ ลงไปให้ หลายคลิปแล้วนะคะสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อจำไว้เด้อค่ะเด้อแคปไว้แน่ค่ะ แคปไว้แน่ นอกกันเนาะมาเข้ากระจังจัดเฮาบ่มาเข้าก็บ่ต้องจัดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ เลขเด่นสี่ตัวบนนั่งลงไปให้แล้ว อ่าหาสูตรเด้อพี่น้องสูตรละสี่ตัวจ้า นี่อัน เลขปูหาเจ็ดแปดก็สิหลายหางพี่น้องงวดนี้เพิ่นให้มาหลายหางค่ะพี่น้อง ปูห้าเจ็ดแปด งวดเมื่อกี้ของเพิ่นเข้าศูนย์หกตรงๆเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ให้ เอ่อ นางมาแต่ว่าเพิ่นมาให้ตอนมือหวยออก เที่ยงแล้วเนาะเพิ่นให้มา ก็เลยบ่ได้ลงค่ะ งวดก่อนเพิ่นเข้าแต่เต็มงวดนี้เพิ่นก็ให้นางมาแล้วเด้อพี่น้อง ปู่ไชยวานเพิ่นก็ให้มาแล้วค่ะ ปู่ไชยวานค่ะ ปู่ไชยวานให้มาแล้วนะคะ ปู่ไชยวาน นั่งหาเป็นได้จ้า วันนี้เพิ่นเขียนหน้าตามาให้แบบนี้นั่งก็บ่ บ่ทันได้คุ้นเนาะนั่งก็ต้องมาฉีดซะก่อนจ้ะพี่น้องเพิ่นให้ฉีด ตามที่เพิ่นให้มาในในในคลิปนี่แหละค่ะ ขอเวลาจักหน่อยนึงเด้อเด้อนั่งฉีดตามที่เพิ่นบอกก่อน เพิ่นว่าให้ฉีดเป็นไอ้ ตะข่ายเฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยม ค่ะ เพิ่นก็ให้มาเฮาจะมากินน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ปู่ไชยวาน ปู่ไชยวาน สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด่นปู่ไชยวานกับหลักหน่วยกับหลักสิบ หลักหน่วยเพิ่นให้ศูนย์หนึ่งสอง หลักสิบเพิ่นให้ห้าโอ้ขอโทษจ้ะเพิ่นให้หลักสิบเพิ่นให้สี่ห้าหกค่ะ หลักหน่วยหลักสิบเนาะ สามตัวบนค่ะ ห้า หก พูดถึงเลขห้าหกก็พอได้มาโดดออกมาโดดเลยเนาะ ห้าหกหนึ่งค่ะ เจ็ด หกหนึ่ง สองตัวบนให้หกหนึ่งนะคะ แล้วก็หกศูนย์ค่ะเพิ่นวงกลมให้หกหนึ่งเด้อพี่น้อง เลขในตารางนะคะหลัก หน่วยศูนย์หนึ่งสองหลักสิบสี่ห้าหกค่ะ เลขบนนะคะ เลขล่าง เลขในตาราง หก เจ็ด เก้า สอง สาม สี่ หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยสอง สาม สี่ หลักสิบ หก เจ็ด เก้านะคะเลขล่างนะคะ เลขล่างเพิ่นค่ะพี่น้อง จับคู่ ว่าปากกาไม่กี่เขียนก็เต็มกระดาษแล้วพี่น้องมันจะค่อยชัดเจนเนาะ จับคู่ค่ะ ฟันธงให้สองตัวเท่านั้นนะคะสำหรับเลขล่าง ปู่ไชยวานนะคะพี่น้องปู่ไชยวานเป็นฟันธงมาให้เลยสองตัวเท่านั้นค่ะวงกลมให้พร้อมเด้อพี่น้องเพิ่นให้เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ค่ะ สามหก ให้สองตัวพี่น้อง เลขบน เลขบนเพิ่นให้ห้า ห้าหกหนึ่งค่ะฟันธงให้เลยเด้อพี่น้องเด้อห้าหกหนึ่งค่ะ เลข อีกหางหนึ่งเพิ่นให้เจ็ดหกหนึ่งนะค่ะเจ็ดหกหนึ่งเลขบนค่ะแล้วก็สองตัวก็มีหกหนึ่งหกศูนย์ค่ะ เลขบนค่ะ ชัดเจนแล้วพี่น้องชัดเจนแล้วบัดนี้เด้อบัดนี้ เอาพี่น้องเบิ่งน้ำกัน นี่งวดก่อนค่ะงวดก่อนเพิ่นให้มาจัง จังสี่ให้มาเท่านี้แหละพี่น้องเข้าเต็มๆเลยเนาะค่ะเนาะ หนึ่งเจ็ดค่ะ ปู่ไชยวานเพิ่นให้มาจังสี่เนาะพี่น้องเนาะงวดก่อน ล่าง สามตัวบนเพิ่นให้หางเดียวกับศูนย์ห้าแปด บนเลขล่างเพิ่นให้ห้าศูนย์แล้วก็หนึ่งเจ็ดกับเขาหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้งวดนี้ค่ะ งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้กับเพิ่นให้มางวดนี้นั่งก็จังเลย ไล่ไปถามเพิ่นแม่นเลขปู่บ่ซั่นดอกแม่นว่าซั่นเพิ่นเฮ็ดแบบใหม่ให้แบบนี้เด้อพี่น้อง เพิ่นให้นางเขียนแบบนี้ล่ะให้นางก็เขียนตามที่เพิ่นเฮ็ดให้มานี่ล่ะจ้ะ เพิ่นวงกลมไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อข้างบนเพิ่นเน้นไปหกหนึ่งข้างล่างเพิ่นเน้นเจ็ดสี่ค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสำหรับตัวเลขในงวดนี้โชคดีโชคดีร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยงวดนี้กันทุกคนนะคะ แคปเอาไว้เด้อค่ะพี่น้องแคปเอาไว้เด้อจ้า เงิน เงินบ่ได้บังอาจหยาตัวผู้ใด แต่บ่เล้าใจนี่สิมันใช่ ในที่วางเงิน ก็ยังไม่พอพอเธอนั่นแน่อย่าฟังได้บ่ ขอตัวเธอนั่น คือไม่ได้ยิน ไม่บอกไม่รู้ใด เอาใจ เกิน แคปเอาเด้อพี่น้องเด้อจ้าแคปเอาเด้อจ้า ไม่ หก เก้า แคปเอาไว้เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะขอให้โชคดีนะจ้า